มาสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศสู้คนสุขคนครับมามาจุคือเก่าครับวันนี้อ๋อ มีได้เข้าแล้วครับนี่ มามาหั่นจังไรครับพี่น้อง อือ โอ้ไก่หองครับพี่น้อง เดี๋ยวหั่นไว้ จุๆเลยครับปัดนี้ อืมมามาครับ ขออนุญาตนะครับ ขอโทษขออภัยคนที่มีกินแอลกอฮอล์ครับ อืมมามา คำแรกจังสีเลยครับพี่น้องอืม มามาจังสีเลย อืม อืม มามาครับครับ เสื้อบียังไงครับ มีคมมาเลยครับ อืม มามา เออขมลำครับวันนี้ สุดยอด อืม ได้แก้ข้าวไปบกหนึ่งมัน ขอโทษขออภัยคนที่มีกินดิบนะครับ อืม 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 วันนี้มีพักกลับมา เนื้อสดอีกครับ อืม เหนียวตึงเลยครับมา อืม เปิดต่อมรับรสครับ อืม